ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ EP ที่ 7 นะครับในลุยสนามบั้งไฟแสนนะครับ EP นี้นะครับเป็นการชิงแชมป์ชิงชัยนะครับ เงินหลายแสนนะครับแล้วก็บั้งไฟ อยู่บ้านผมกับเขามาร่วมชิงชัยนำนะครับ PK Galaxy นะครับแล้วก็นครพระคะนะครับ หวังว่าสิได้ที่หนึ่งกับที่สองกลับบ้านนะ มันๆนะ ลุยกัน เอาละครับตอนนี้นะครับบั้งไฟคู่แรกกำลังสีขึ้นฐานนะครับกำลังเตรียมลงนงลงตมลงนมแล้วก็ลงตมเทพกมลฟาร์มแล้วก็ดงบัง เดี๋ยวไปเบิ่งเทพกมลฟาร์มกัน เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเทพกมลนะครับคู่แรกนะมาลุ้นกันครับมันๆนะเทพกมล ไปแล้วครับไปแล้วนะครับนี่คือบั้งไฟคู่แรกในมือนี้นะครับชิงชัยนะครับเงินแสนนะครับ เทพกมลนะครับบั้งไฟจากบาลินฟ้านะครับนี่คือเทพกมล เทพกมลฟาร์ม ถือหางไปนี่แหละเทพกมล เอาละครับตอนนี้นะครับมาสู่บรรยากาศของหน้าฐานแล้วนะครับนี่คือสนามบ้านหนองลมนะครับชิงแชมป์ชิงชัยเงินแสนนะครับชิงรางวัลนะ เทพกมลฟาร์มนะครับกำลังเสียเอาบั้งไฟขึ้นฐานแล้วนะครับนี่คือ บั้งไฟคู่แรกนะครับนี่คือฐานที่หนึ่งนะครับแล้วก็ฐานที่สองจะเป็นดงบังนะครับเทพกมล เทพกมลฟาร์มแล้วครับ เป็นบั้งไฟขนาดนาหานะครับหรือว่าบั้งไฟแสนนะครับมาเบิ่งกันลุ้นกันในมื้อนี้นะครับ มันๆนะ
กัปตันทีมของเทพกมล จะเป็นบั้งไฟที่ทำการจุดเป็นบั้งแรกหลังจากนั้นจะแหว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  มาเด็ดคู่แรกมอบให้กับพี่น้องแฟนคนไล พี่น้องแฟนคนอย่างนี่รอกิโล ลากสถานเดียว นะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มาตรฐาน ถึงผ่านไปผ่านรถอยู่ผู้กระจายรถอยู่นะครับบ่มีปัญหามากนี่ คือกลุ่มแฟนเขาเตี้ยเป็นแบบนี้นะครับ แต่บั้งไฟพอผ่านแดงหกบั้งเจ็ดบั้ง แต่บั้งไฟตก
100%แล้วครับกับ เทพกมลฟาร์ม อยู่ในฐานที่หนึ่งนะครับเทพกมล รอเลขกับสักครู่กำลังลองหางปอสุดท้าย
เซียนให้ เซียนให้เก่งให้โลกงานใส่นอเรื่อง
เทพกมลฟาร์มนะครับบั้งแรกนะเบิกเลิกเบิกใช้ในวันนี้ครับ30 60นั่นคือเลขกำกับ นัด ชิงแชมป์นะนัดชิงแชมป์ EP ที่ 7เอามาลุ้นกันเบิ่งกันครับ
ขออนุญาตได้เลย เราบอกแห้งจะเงินหลายเลยเดียว เทพนี่ บอกแห้งจะเงินหลายครับหมอนี่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆนี้หลาย30
โอ้ยครับ
60เลขกำกับ พยานแก้วคนเหล็กเทพกมล จงโชคดี
3 2 1 ไป โอ้ย รุนแรงรุนแรงเลย
ประยุทธ์จะเป็นงามครับแก้วเลย
หมุนอย่างรุนแรงเลย
นี่ละมันจะพอสงสัยเนี่ย มือหน่วยขึ้นมามัน
โอ้โหเสียดายลำตัวถอดนะ แล้วก็ไปสะดุดอย่างรุนแรงนะครับลำดาบแล้วก็เข้าเมฆนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่า เลขหรือว่าเวลาสิออกมา ได้หลายได้หน่อยปานไหนนะครับนี่คือเทพกมล รุนแรงมากๆครับรุนแรงมากๆในการสะดุด
โอ้ไปสะดุดด้านบน
รอฟังเวลาสุดท้ายนะครับของเทพกมล
ครับกำลังใน 200 ครับ50นะครับ
250 พัน
ตรงกันอยู่เนาะ
ลำบากนะครับลำบากแล้วนะครับ งานบังไฟนะครับ
ครับที่นั่นตัวนี้260
ปิดแวบปิดแวบลงมานะครับนะ
ยาว
สู่ไม่บ้างนานะครับพลาดแล้วนะครับ
สะดุดรุนแรง
เทพกมลนะหมอหมานหมอหมานสู่ไหม
เฮ็ดดี
รอฟังเลขสุดท้าย สำหรับเทพกมลนะครับ
เอา บ่ไก่ครับบ่ไก่
ถ้าบ่ไกลก็จะนำเขียนมาเบิ่ง
ถอดยางงาม วัดขาโค้ง
กับเราแป้งมันแด่นะครับคุยกันครับดงบางยุคใหม่ นะครับ
สู่ไม้บางนาครับสำหรับเทพกมลนะหมอหมานบางนี่
กำลังจะ กระทบ ถอยย่าง หลดรับ
ตามลงมา
ตึง
เวลา
300พอดี
300พอดีสำหรับเทพกมลนะครับ300พอดีนะครับเทพกมล เรามาติดตามบางนี้นะครับบางที่2ในรายการนะครับดงบังนะ
24ได้บอสตาแล้วถาม กราบ กราบอยาก
มาเร็วๆแน่โอ้ยมันเสียงสาเขายังให้ หาวี10วิ
เพียง30นะเลขกำกับ
เหลืออีกนาทีคุณ
เหลืออีก4 นาทีครับ
4 นาทีกับพอมาเสร็จขบวนใส่เราคุยกันเนี่ยกันน้อย นะ
บังที่2ในรายการในมือนี้นะครับสนามบ้านหนองลมเด้อ
ขออนุญาตกันเสียพักโลกนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาลงไปหลาย เพียง
<laughs> เพิ่นนับเลี้ยวมากันแล้วเลี้ยวแล้ว
นั่นคือเกิด ไปไม่ตรงโชคดี3 2 1 ไป
ไปมันนะ โอ้ นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มนะครับนุ่มนิ่มนุ่มนวลนะหมอหมานนะครับหมอหมาน
กันนั่ง ดงบัง ลำดาบตาลงตัวเลย
เอาล้อเลขสุดท้ายเลยนะครับบอหมานนะครับสูไม้บางนาครับดงบัง
85 คะแนนนะครับ
85นะครับดงบังบอหมานสูไม้บางนา เอามาแล้วครับลีลาของน้องทิลี่หรือว่ามาบักจอนนะครับนี่คือการแลนเข่าฐานล่ะโอ้โห นี่นะครับมาตรฐานของเขานะคือการแลนนะครับ น้องทิลี่นะครับ
คะแนนเข่าฐานเลยสุดยอดมากๆ
ขึ้นบ้านเนี่ย
ฝนตกลงมานะครับตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วก็เอาไฟขึ้นฐานนะครับน้องที่ลี่หรือว่ามาบักจอนนะที่ว่ากอน ตอนนี้นะครับนะทีมงานของ น้องทีลี่นะครับหรือว่า ทิวากรนะครับกำลังติดตั้งหมอกไฟบนฐานนะครับ ฝนกระตกนะครับนะฝนกระตกเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งผลงานในมือนี้นะครับว่าจะหมานหรือไม่หมานนะ น้องทิลี่ทิวากร
ท่าน ที่เหลือ
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับกับทิวากรนะครับกับทิวากรน้องทิลี่นะครับ 100% แล้วนะครับติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะครับนี่คือนัดชิง
วันขึ้นไปบนซ้ายถอยหลังลงจากฐาน
เงินแสนนะครับ เอามาลุ้นกันเบิ่งกันครับเลขกำกับเท่าไหร่ก่อน
มาที่มาเจ็ดจะเกิดขึ้นกับบัดเด็ดจากเมืองไฟยโสธร
10 50 10 50เลยก็เลขกำกับนะครับ
ในนาม
เอามาลุ้นกัน
มาบักเจ้าที่วัดก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อนแป๊บนึง
น้องที่ดี10 50เลขครับ
10 50 นะครับ10 50เลขกำกับช่างนะ
ขึ้นสูงสูงซาซาตกไกลๆหลาย ไฟแนง น้องที่ดี จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไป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  ไปไปได้
โอ้ยลำดับลูก
เต้าเต้าโอ้ย
ครับ ลำดับนะครับ
โอ้ย
ไม่ไหว
ไปลำดับ
โบหมานโบหมาน
ครับผม
น้องทีลี่แต่โบทีลี่
น้องโล
ไหน การโน้ตายครับ
น้องทีลี่นะ
เต็มตลอดครับสบายใจนะครับเดี๋ยวรอฟังคะแนนไปนั่งกัน
200 น้อยๆนะครับ
10 วิแล้วนะ
เลย
210
ครับทีมงานเป็นลำฟ้า ดัดแดะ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 
โย แต่ว่าเอียงซ้ายดีทลายแห้งครับ
เอารอเลขสุดท้ายครับ
ขวานี่พ่อทุเล่าได้แต่กะเป็นบ่ค่อยลำดับ
ทีมงานเจอองขยับเข้ามาเลยท่านเจออง
มีพริกเหลืองมาเห็นอีกต่างหาก
ฟ้ากับห้องคักบาน
ยังทำเวลาอยู่นะครับ ลองอยู่
โอ้เข่งเลยนี่
โยกขาเริ่ม กระทบนะครับ ตาลงมา
ตุ้ม
ตึง250คะแนน
250นะครับ น้องที่รี่ที่วากร เอาละครับมาถึงคิวนี้ครับนี่คือเพชรลำฟ้านะเพชรลำฟ้า
บอแมน
สวัสดีครับ
เพชรพันล้านเพชรนั่นนี่เด้อ ลำฟ้าลำฟ้า
เพชรลำฟ้า
นะ
มันๆนะ
บ่ต้อง สบอยนะครับโดยเฉพาะสิบงกับบนหลอด
ทีเด็ดจากอำเภอม่วง30อีกหนึ่งค่ายหนึ่งบ้างนะครับ
ทางเจออง ทางเจอองกา ขยับไม่ละ เจอองตังลุย หรือว่าทีมงานเจโอ ให้สารเบิกป้าสู่บ่อถอย สอศิริลักษณ์สุวรรณันท์หรือว่าเก่งเจริญ เป็นใครของไปที่ ดีวันดีขึ้นสำหรับบั้งไฟของทีมงาน
ต่อซ้ำได้จะปีกว่าต่อ
สุวรรณันท์
บ่ทันได้จุด
บ่บางล่างแล้ว
400โอ้328ผ่านเลย
ด้านการตลาดแกงเลย
ไปแล้วครับตามไปดูดอก
เบิ่งถอยน้ำเบิ่งถอยน้ำมีขอนไม้ เบิ่งถอยน้ำเบิ่งถอยน้ำ ทีมงานของเจอองอย่าให้เสียเวลาเด้อเด้อไอ้ลูกล้อ
เอาละครับมารุ่นบางนี้นะครับเพชรลำฟ้านะครับ บั้งไฟจากอำเภอม่วง30นะครับมารุ่นมาเบิ่งกันว่าจะชื่นมื่นจะหมานหรือไม่เด้อนะครับก็คอยทีมงานหมานๆนะเพชรลำฟ้า
นั่นคือสถานที่มา
เพชรลำฟ้านะครับเพชรลำฟ้านะครับ10 35นะครับเรียกกับช่างนะ
ซาซาตกใกล้ๆนี่หลาย
จากอำเภอม่วง30ครับ
เพชรลำฟ้า จงโชคดี3 2 1 ไป
ถอดล่มนะครับแล้วก็ลำดาบนะบอหมานนะครับ เพชรลำฟ้านะครับ
ไปทางเขาออดรอด อ้วนเลย
ไปทางเขาออดรอดอีกแล้ว
นี่ที่วิทยุโทรมาเลย
เราฟังเลขสุดท้ายเลยครับบอหมานนะครับสำหรับเพชรลำฟ้านะ เชิญ รับประทานนะเชิญรับประทาน บอหมานครับบอหมาน รอฟังเลขสุดท้ายครับรอฟังเลขสุดท้าย รอฟังเลขสุดท้ายของเพชรลำฟ้าครับ
225 คะแนน
225 คะแนนผ่านไป แพ้นะครับแพ้
ต้นไม้ต้นไม้
มารอลุ่นฟังเลขสุดท้ายนะครับว่าสิออกเลขไหนนะครับ สำหรับเพชรลำฟ้าเบาแต่ไม่สูงนะ องศาบอดีนะครับพอ ถอดล่มแล้วก็ล้ำดาบนะครับแล้วก็ไหลเลิกแต่ว่ามีความเบานะ
245
245 นะครับเพชรลำฟ้านะครับ KO Farm ครับนี่คือทีมงานของ KO Farm หรือว่าเจอองสั่งลุยนะครับเข้ามาชิงชัยในมือนี้นะครับ
ครับ เอาฟังทางนี้ก่อนนะครับฟังทางนี้เดี๋ยวพอเดี๋ยวสิ
KO Farm เจอองสั่งลุย
รอ 5 นาทีครับ รอ 5 นาทีพอดีครับ
เอาละครับมาลุ้นบ้างนี่ครับนี่คือ JJ Farm นะครับเข้ามาในนามของ JJ Farm
นายเงาเป็นไงเนาะนายเงา ไอ้ลูกหล่อ
เลขกับกำห้องเท่าไหร่
ไหลมาแล้วนะครับไหลมาเก็บเสียงแล้ว
มันถูหรือบังไฟมันบังไฟเพิ่นบังไฟเพิ่นบังไฟเพิ่น
เตรียมตัวตั้ง3 มือพุ่นน่ะ
JJ Farm
ของกองมันตัวอยู่บ่
เอามาลุ้นมาเบิ่งกันครับกับผลงานของ JJ Farm นะ JJ Farm
หลายๆนะเฮ้
JJ Farm ครับ JJ Farm
2 1 ไป
ติดฐาน
ฐานขัด
ติดฐาน
สูบไปล่างให้ฐานว่าเป็นของซิโมงวะ
โอ้ยติดขัด
ล่างเกลี้ยง
โอ้โห เจเจฟาร์ม
แต่ติดเดียวนี่ละ คักแล้ว จะไม่ติดฐานนะครับ
ครับไอ้แอดยางในทั้งผลนั่นอีกคนมันมาถม
โดนตัวไหลเลยนะครับ
ครับป้องกันไปป้องกันไปมันไหลอยู่
ปูน ไหลลงมาแล้วปูน
ทีนี้ควันมันไหลมันกบฟังเนี่ย
รถไหนรถไหน
ไหลไหลไหล
ไหล ไหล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 
ไหลเลยนะครับไหลเลยครับ
ไหล
โอ้ มาขัดมาแน่น
ราคาก็รูดมองไฟกระไหล
ใส่ควัน พูดลงมา
พุ่นละทั้งพุ่นละ
พูดต่อไปไปแล้วปื๊ด
จึก
ตึ้ม
เจเจฟาร์ม
60 คะแนน
60
60 คะแนน
60 วินาทีเจเจฟาร์มก็มาลุ้นบังไฟบางนี้นะครับนี่คือเจอองสั่งลุยนะนี่ละถือต่ออยู่นี่ละ
มาเด้อน้องเขียวบังเนี่ย
KO Farm นะครับหรือว่าเจอองสั่งลุยนะครับนะมาติดตามผลงานในมื้อนี้นะครับ KO Farm นะครับเจอองสั่งลุยนะมาลุ้นกันครับ 100% แล้วล่ะในการติดตั้งเหลือแต่ขั้นตอนของการแย่ต่อแล้วก็จะต่อสายไฟนะครับ
มันหมันนะ
มันหมันนะ
หมันเหมือนยังหมัน
ขอให้เขียวด้วยเถิด
กับเราคุยกันได้ทันทีเนี่ยกำลังเช็คว่าจะมาครับต่อสายต่อ
30 70 นะครับนี่คือเลขกำกับของ KO Farm นะ KO Farm หรือว่าเจอองสั่งลุย ฮะ มาลุ้นมาเบิ้งครับพี่เลี้ยงท่านสุดท้ายกำลังต่อสายไฟนะครับ
เจอองสังเวยนักสู่สองอำเภอ หมดต่อกันได้สองคุณยา
เจอองสั่งลุยนะครับหรือว่า
ขึ้นสูง สูง
KO Farm นะครับ
ลงซาซา ตรงใกล้ๆดีที่หลาย เจ๊อองสั่งลุยเรื่องจตุปัจจัยเยอะ เยอะ ไปยังไง จงโชคดี3 2 1ไป ก็ไปแบบนี้เนาะออกเลยบาทนี่ตึงตึงแล้ว โอ้ยเป็นแบบไฟขวดรวดออกเลยลูกเลย นะ
เพียงไปเลยครับ
แต่แม่งคนหมดยินฟิล์มแล่ลม
โอ้ยมันเยอะ
ไหล ยาว
บอหมานครับบอหมาน
เชิญ รับประทาน
ครับผม
แพ้นะครับ
ขอใจซอยเด้อทีมงานนะครับ โอ้ย
แพ้ละลูกไป
เชิญรับประทาน
ซื้อน้ำมากินน้ำจิ้มไปกินนะเด้อ
สูงไม้บ้างนานะครับสำหรับเจอองสั่งลุยนะครับหรือว่า KO Farm
ที่เป็นรอด
บอหมานนะครับบอหมานเอารอฟังเวลาสุดท้ายนะครับรอฟังเลขสุดท้ายนะครับ สำหรับเวลาของเจอองสั่งลุยหรือว่า KO Farm นะครับ115นะบอผ่านบอผ่านบอหมานสู่ไม่บ้างนานะ เอาละครับมาเบิ้งแล้วก็มาลุ้นมาให้กำลังใจกับกุ้งเจริญทรัพย์นะกุ้งเจริญทรัพย์มาในนามของสู้ไม่ถอยนะสู้ไม่ถอย อ่ะ สั่งแหวงแล้วก็ทีมงานนะครับนำเข้ามา นักสู้จากศรีสะเกษบุระนะครับสู้ไม่ถอยหรือว่ากุ้งเจริญทรัพย์
26 10ครับเลขกับ กุ้งเจริญทรัพย์
20 60นั่นก็เลขกับนะครับ สู้ไม่ถอยนะมันๆนะ กุ้งเจริญทรัพย์ แต่มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันนี่คือบั้งไฟ จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับกุ้งเจริญทรัพย์นะ กุ้งเจริญทรัพย์ครับกุ้งเจริญทรัพย์ หรือว่าสู้ไม่ถอยในมือนี้นะครับมันๆนะ
ไม่ถอย แสวงมาเป็นบันหน้า
มันๆนะ
ขอทีมงานสู้ไม่ถอยจงโชคดี
3 2 1 ไป
ล่มนะครับ ล่ม
ออกองศาล่มนะครับ
ยาว
เอาลุ้นกันเบิ่งกันไปก่อนครับลุ้นกันเบิ่งกันไปก่อนกับกุ้งเจริญทรัพย์ เอามีความเบานะครับกุ้งเจริญทรัพย์ครับลุ้นกันเบิ่งกันไปครับ กับทีมงานของกุ้งเจริญทรัพย์นะ มันๆนะ
กันครับองศา
เดี๋ยวฐานเตะฐานไปหมดนี่ หน่อยมือมันหน่อยมือไฟหน่อยมือ
เอาลุ้นกันเบิ่งกันครับลุ้นกันเบิ่งกันกับทีมงานของกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
เป็นอยู่ที่ฝ่าพื้นเดียวนะครับ
เอาลุ้นเวลาสุดท้ายของกุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
ครับ
ลอยนะครับ
ตัวผมใช้กล้องตลอดนะท่านเด้อ
เอารอ
เลยนะครับ
ฟังนะครับฟังเลขสุดท้าย
สบายใจมากๆมาสามแยกที่เราท่าน
สู้แล้วครับสู้บ่ไหวนะครับ เนื่องจากว่าออกองศาบอดีนะครับล่มนะ
ยังทำเวลา ตามลงมา ปึ้ง 310
310นะครับสู่ไม้บ้างนาครับสู่ไม้นะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปเราจนจบ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องโดมออนซอนเดย์ไว้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มันหมานนะ